สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาพ้อกับ2เกลอส่อ channel อีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งหมูป่าครับ หมูป่าฟาร์มเก่าแหละครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้พันธุ์ใหม่มากครับ ได้พันธุ์เหมยซานกับภูพานดำหรือจังไหนนี่แหละครับ กะ ไปสอบถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับ กะ มาฮอดแล้วครับฟาร์มมัน นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับนี่ป้าเจียมครับจิรนันท์ ใจอินแก้วบ่
จ้ะ
อ๋อครับครับครับนี่สิเบิ่งหยังก่อนครับสิพาเบิ่งหยังก่อน
พาไปเบิ่งลูกหมูสองตัวหน่อยค่ะ
อ๋อเขาเอิ้นหมูหยังนี่
อันนี้ก็เอิ้นเหมยซ่าน นี่
เหมยซ่าน
ค่ะ ลูกหมูนี่ เอามาเป็นแม่บอก
อ๋อ อ๋อสิ
มันเป็นสายพันธุ์ลูกดก
เพิ่มสายพันธุ์ใหม่มาในฟาร์มแม่นบ่
แม่นค่ะ เหมยซ่านนี่มันจะเป็นหมูพระราชทาน ให้คนดอยทาง
อ๋อ
เชียงใหม่จังหวัดตากทางเหนือ
ทางเหนือบ่
บัดนี้ก็เลยเอาเขามานี่ อายุ2 เดือน
มี2 เดือนแม่นบ่
โครงสร้างมันใหญ่
อ๋อ
มันเป็นสายพันธุ์ลูกดก
งามเนาะต้องหูใหญ่ว่ะ ถ้าแม่นหมูป่าเขาธรรมดามันสิโตบ่ใหญ่เท่านี้แม่นบ่ถ้า2 เดือน
บ่ค่ะบ่ใหญ่ค่ะ
ห่างกันเติบแม่นบ่
ห่างกันเติบนี่มาเบิ่งหมูป่าพันธุ์ผสม2 เดือนกว่า มาเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้มาเปรียบเทียบกัน
อ๋อ ตัวนี้โล่งครับโล่ง นี่ครับ
ลายแตงไทย
อันนั้นเอิ้นลายแตงไทยบ่นี่หมูป่า
มัน หมูป่าพันธุ์ผสมค่ะ
ของพื้นบ้านเฮาที่เอิ้นหมูป่า
2เดือนกว่าสิได้ซ้ำนี่เขาจะเลือดสูงแน่จักหน่อย
อ๋อ
ขนาดของเขาก็เลยจะบ่ใหญ่ปานใดค่ะ
และ นี่คือหมูป่าพันธุ์ผสมแบบเก่าแม่นบ่
แม่นแบบเก่าที่เลี้ยงอยู่ฟาร์มใหญ่นั่น
แล้วคือว่าได้ ไปเอาพันธุ์ใหม่มาพันธุ์หยังเกาะ นี่บ่
ได้มาใหม่นี่ค่ะสามตัวนี่ มาจากวุฒิชัยฟาร์มจังหวัดอุบล
อ๋อ
พ่อเขาจะเป็นดำภูพานเลือดลอย แต่ว่าแม่เขาจะมาสายเชียงดำเชียงใหม่ก็เบิกเสีย
อ๋อ
อันนี้ก็นำเขามาเพราะว่าอยากได้สายพันธุ์เขาค่ะ
อยากได้สายพันธุ์เขาแม่นบ่
เขตเฮามันจะบ่ค่อยมีดำเชียงใหม่ ที่บวกเบิกเสีย
อ๋อ
เป็นสายลูกดก ที่วุฒิชัยฟาร์มเพิ่นแนะนำ
ก็เลยอยากเอามาลองเบิ่งแม่นบ่
ก็เลยนำเขามาค่ะ
อ๋อ ได้มา3ตัว
ได้มาสามตัว ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
อ๋อ
กะกินอาหารเก่งอยู่ค่ะ หมูกะเดือนกว่าเอง
นี่บ่เดือนกว่า
แม่นค่ะตัวสีดำเดือนกว่า
เกิด อ๋อ
แต่ว่าปลาผสมของเฮาเองเนี่ยในฟาร์มของเฮาเองเนี่ย2 เดือนกว่า
นี่บ่ได้เท่านี่บ่
แม่นเลือดสูงนะคะสองตัวนี้
อ๋อ โอ้ห่างกันอยู่เนาะโอ้ย
คือ
โอ้เพิ่น
เหยียบ
ออกกำลังกายครับ
<laughs> แม่นค่ะ
ยังเกาะเป็นดำผู้พ่านบ่
พ่อเขาเป็นดำภูพานเลือดร้อย
อ๋อ
แม่เขาเป็นดำเชียงใหม่บวกเบิกเชีย
ที่ซื้อมานี่หมายความว่าสิเอามา สืบพันธุ์แม่นบ่เอามาเป็นบอกมาเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตแม่นบ่
เอามาเป็นแม่พันธุ์ในอนาคต
อ๋อ
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็น
อืม
ดำลูกดก ต่อไปเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งนะคะ
ครับครับเดี๋ยวสิติดตามอีกอยู่ครับโมรอดไปพุ่นพร้อมตัวนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อนี่คือ ตัวนั่นนี่คือ
เหมยซาน
เหมยซ่านตัวนี้คือดำผู้พ่าน
แม่นค่ะ
ผสม
ผสมเบิกเซีย
เบิกเซี่ยอ๋อสายพันธุ์มัน
กับ กระดำเชียงใหม่
ก็ดำเชียงใหม่ อ๋อ
ก็เอามาเบิ่งตอนเขาโตเพราะว่านี่เขายังน้อยอยู่ค่ะ
ลาลาเลี้ยงนี่กินอาหารคือกันเบิดแม่นบ่นี่
กินอาหารคือกันเบิดเพียงแต่ว่าเขาเป็นหมูน้อยอยู่ กะเสริมหัวอาหารที่มีโปรตีนสูงโปรตีน 20% เพราะว่าเพื่อให้เขา
อืม
ผ่าน หมูยานมไหมคะ
อ๋อ
ให้เขาใหญ่ขึ้นไปอีก
ให้ข้าใหญ่จังสิให้กิน
ใจใส่กินแบบเดียวกันกับห
อ๋อหมูป่าแต่ว่าหมูป่านี่ก็หลายคือเก่าอยู่ฟังพุ่นแม่นบ่
มูป่า ละหลายคือเก่าค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ให้เบิ่ง เหมยซ่านกับดำผู้พ่าน
แม่นค่ะ
ครับโอ้มื้อหลังจังเบิ่ง หมูป่าพันธุ์ผสมพื้นบ้านของเฮา
แม่นค่ะเดี๋ยวจังแวะมาเบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อ
ดำ อันนี้เหมยซ่านนี่ โอ้ก็ให้กินหัวอาหารน้ำให้กินผักสดน้ำแม่นบ่
อัน คือตอนนี้หมูได้อายุ2 เดือนตอนนี้งดหัวอาหาร ให้กินแบบเดียวกันกับหมูป่า
อ๋อ
ต้มเข้าไป ใส่ผัก แล้วก็ ล่ำอ่อน
ตอนนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับตอนซื้อมานี่
อันนี้ได้มาตัวละ2,000
อ๋อตอนนั้นน้อยก็นี่เติบแม่นบ่
กาน้อยก็นี่ค่ะเขาใหญ่เร็วค่ะ
อ๋อ
โครงสร้างเขาก็ใหญ่
นี่บ่มีตัวแม่แม่นบ่นี่ตัวมีแต่ตัวแม่ตัวเมีย
อ่า อัน นี้เป็นตัวเมียทั้งสองตัวค่ะคิดว่าสิเอามาเป็นแม่บอกแล้วก็คิดว่าสิเอาดูล็อกมาผสมนะ
อ๋อ อ๋อ
ดูล็อก ปลาดูล็อก
รับ อ๋อแต่ว่างาม สวยงามเลยครับ แล้วก็อีหยังกับดำภูพานนี่ได้มาตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ราคาก็สูงแน่อยู่ค่ะ
อ๋อสูงกว่านี้
สู งกว่า หมูป่าเลือดผสม หมูป่าเลือดผสมเราจะขายตัวละ1,000 1,500หรือว่า งามๆแน่ก็ตัวละ2,000
ครับ
แต่ว่านี่เขาก็ออกมาค่าสูงอยู่ค่ะ
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่าเราอยากได้สายมาจากดำเชียงใหม่
อยากได้สายพันธุ์แม่นบ่อ๋อ
บวกเบิกเสีย
แล้วก็มันมาไกลพร้อม
มันจะ ค่ะก็เป็น
แถวเฮาบ่มีมันของหายากมันก็เลยแพงเนาะ
อันเขตเฮามันจะบ่มี ดำเชียงใหม่
อ๋อ
กับดำภูพานมาบวกกัน
แล้วอาหาร หลังจากนี้ก็สิอาหารมาจากไหนครับส่วนมาก
ก็ อาหาร
ที่การเลี้ยง
ก็สิเลี้ยงแบบเดียวกันคือ
แต่ว่า
ต้มผักใส่เข้าไป
ครับ
เป็นหลักแล้วก็มีห้ำ
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนแม่นบ่
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาน้อยอยู่ก็เน้นให้หัว
หัวอาหาร
ค่ะให้หัวอาหารเสริมโปรตีนเขานำ
ครับครับ ผักที่ได้นี่ก็คือไปซื้อตลาดมันบ่ฮื้อเอาของเก่าฮื้อของเศษเข้าไปรับซื้อมาบ่ฮื้อหาทั่วไปที่
อ่า ผักนี่ก็เป็นจากแม่ค้า
อ๋อ
บ่ได้ซื้อดอกค่ะเพิ่นเขาให้ซื่อๆค่ะ
อ๋อเวลามันเบิดอายุเขาก็ให้ไปเขาก็ไป
เขาจะลอกทุกมื้ออยู่แล้ว
ขนเอามาอ๋อหมู่นี่แม่นบ่อ๋อนี่บ่
นี่ค่ะเขาจะลอกแบบนี้ไว้ค่ะ ลอกแบบนี้ บ่ได้ซื้อหรอกค่ะ เขาให้ซื่อๆมื้อนี้ก็เอามารถบรรทุกหนึ่งเด้
อ๋อ อ๋อไปเอานางร่องแม่นบ่
แม่นค่ะ
อยู่หม้องนี้ก็เป็นพื้นที่ของหมู่8คือเก่าแม่นบ่หมู่ใดนี่
อันนี้หมู่ 3
ถ้ามานี่อ๋อหมู่3ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
แม่นค่ะ
ฟาร์มหมูป่าหยังเกาะชื่อ
กะอันนี้อรพิมฟาร์มหมูป่า
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ
ครับ
กะ เบิดฝนนี่กะสิมี ให้เบิ่งได้หลายอยู่เพราะว่ามัน40กว่าแม่แล้วเด้อจ้ะ
ตอนนี้ทั้งหมูป่าพันธุ์พื้นบ้านลูกผสมนี่เท่าไหร่ครับฝั่งใน
ฟังนั่นกะ
ทั้งเบิด40โตได้บ่
อันนี้ก็ประมาณ30กว่าแม่แล้วเด้อจ้ะ
ตอนนี้บ่ครับ
ค่ะ กะล่อผสมได้อายุ7 เดือน8 เดือนก็สิผสมไล่ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้บ่มีขายเป็นบ่ตอนนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนเป็นบ่ตอนนี้
ก็ แม่นค่ะตอนนี้ยังบ่ได้มีขาย
แต่ว่าถ้าสิซื้อก็รอไปก่อนแม่นบ่
กำลังคลอดค่ะ
อ๋อ
คลอดแม่แรกไปนี่ชุดใหญ่นี่ได้2 อาทิตย์แล้วที่เห็นมันแลนอยู่
จักโต
7แม่ใหญ่กำลังคลอดไล่กันนะคะ
มี7แม่เลยบ่ที่ท้องอยู่นี่
7แม่ค่ะท้องอยู่
แล้วออกมาได้จักโต
ออกมาว่าหันได้9ตัวค่ะได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ โอเคครับ หลังจากคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วกะสิพามาเบิง ลูกหมูที่คลอดใหม่ประมาณ2อาทิตย์ครับ แม่ก็สมบูรณ์ดีครับแล้วก็สิพามาเบิง ผักที่เพิ่น เอามาจากตลาดครับ เขาให้มาครับ นี่ครับเอามาบรรทุกมาไว้เลยครับ สำหรับมื้อนี้สองเกลอส่อ channel กะสิขอลาล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สองเกลอส่อ channel บ๊ายบายครับ